สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูและวิชาสุขศึกษาในหัวข้อเรื่องความปลอดภัยในชีวิตประจำวันค่ะ ในสังคมปัจจุบันนี้มีเรื่องอันตรายเกิดขึ้นมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดหรืออุบัติเหตุต่างๆ วันนี้เราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องโรคติดต่อนะคะที่แพร่ระบาดได้ และความปลอดภัยในชีวิตประจำวันอีกประการหนึ่งที่นักเรียนควรระมัดระวังในการใช้ชีวิตคือ การป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ แต่สำหรับวันนี้เรามาเรียนเรื่องโรคติดต่อกันก่อนนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นวิดีโอนี้ไหมคะ นี่คือตัวอย่างรูปเชื้อไวรัส ซึ่งมีขนาดเล็กมาก เรามองไม่เห็น จะต้องมองผ่านกล้องจุลทรรศน์เท่านั้น ตอนแรกมันมีอยู่น้อย มันเริ่มขยายตัวขึ้น นั่นหมายความว่ามันได้แพร่และเติบโตในร่างกายของเรา ทำให้เราเกิดการเจ็บป่วยนั่นเองค่ะ มาดูคำถามนะคะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างโรคติดต่อที่นักเรียนรู้จักมาให้คุณครูฟังหน่อยสิ ไหนตอบคุณครูดูเลยค่ะ ว่ามีโรคอะไรบ้าง ต่อไป อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องดูแลตัวเองมากขึ้นในการใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้ เพราะว่าอะไรเอ่ย ตอบได้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันนะคะ เรามาดูความหมายของโรคติดต่อกันก่อนเลยค่ะ โรคติดต่อคือโรคที่เกิดขึ้นกับคนหรือสัตว์ แล้วสามารถติดต่อหรือแพร่กระจายจากคนหรือสัตว์ ที่ป่วยเป็นโรคสู่คนหรือสัตว์ได้ นั่นหมายความว่าจะต้องมีตัวเชื้อโรคในการแพร่กระจายนั่นเองค่ะ ลองหา ลองหาดูอยากรู้ในโรคติดต่อนะคะ นักเรียนลองดูสิคะว่าที่คุณครูกำหนดให้เนี่ยมีโรคอะไรบ้าง แล้วนักเรียนคิดว่าโรคไหนคือโรคติดต่อและโรคไหนไม่ใช่โรคติดต่อ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมกันนะคะ ก่อนอื่นมาดูก่อนเลย โรคแรกคือโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นักเรียนคิดว่าเป็นโรคติดต่อไหมคะ ต่อไปโรคไข้หวัดใหญ่ โรคหัวใจ โรคมะเร็ง โรคไข้เลือดออก โรคตาแดง โรคอ้วน และโรคอีสุกอีใส เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดโรคที่ไม่ใช่โรคติดต่อออกนะคะ นักเรียนลองดูภาพแล้วก็ลองตอบคุณครูดูนะว่าคำตอบที่นักเรียนคิดกับความถูกต้องเนี่ย ข้อไหนตรงกันหรือเปล่านะคะ อ่า นี่เลยก็คือโรคที่ กรอบสีเขียวคลุมอยู่คือโรคติดต่อหมดเลยนะคะ ส่วนโรคที่ไม่ใช่โรคติดต่อเมื่อกี้คุณครูได้ลบออกไปแล้ว ไหนใครตอบถูกบ้างคะ ว่าโรคไวรัสโคโรนา โรคไข้หวัดใหญ่ โรคไข้เลือดออก โรคอีสุกอีใส และโรคตาแดง คือโรคติดต่อนะคะ ต่อมาเรามาทำความรู้จักโรคติดต่อชนิดแรกกันเลยนะคะ คือโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า อาการของโรคนี้นะคะ หากเราเป็นจะมีไข้สูง จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรสนะคะ เหมือนชิมอะไรก็ไม่รู้เลยว่ามันมีรสชาติอย่างไร ต่อมาการปฏิบัติตนเมื่อเราป่วยมีอาการนะคะ ให้รีบไปพบแพทย์ทันทีเลย และห้ามอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น ที่สำคัญคือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ และถ้าเกิดว่าไปพบแพทย์แล้วแพทย์ก็จะให้ยาเพื่อการรักษาเราให้หายจากการเป็นโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ ต่อมาโรคติดต่อชนิดที่สองที่เราจะมาเรียนกันก็คือโรคไข้หวัดใหญ่ อาการของโรคไข้หวัดใหญ่ก็คือมีไข้สูง ปวดหัวรุนแรง มีอาการไอค่ะ นักเรียนเคยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่กันหรือเปล่าคะ ถ้าใครเคยเป็นน่าจะเคยมีประสบการณ์และสามารถบอกเล่าเพื่อนๆได้ ต่อมาการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการของโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ คือจะต้องทานยาลดไข้และเช็ดตัว เพราะต้อง เพราะการเช็ดตัวจะทำให้ตัวที่มีอุณหภูมิสูงเนี่ยลดลงได้ค่ะ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ที่สำคัญเลยคือการพักผ่อนให้เพียงพอ หากร่างกายไม่ดีขึ้นต้องไปพบแพทย์นะคะ เพราะว่าโรคไข้หวัดใหญ่สามารถทำให้เราเสียชีวิตได้เช่นเดียวกัน หากเราไม่รีบรักษา ต่อมาโรคติดต่อข้อที่สามก็คือโรคไข้เลือดออกค่ะ อาการของโรคไข้เลือดออกก็คือมีไข้สูงอย่างรวดเร็ว คลื่นไส้อาเจียนนะคะ ถ่ายเป็นสีดำและมีจุดสีแดงขึ้นตามตัวนั่นเองค่ะ ไหนบอกคุณครูได้ไหมว่าโรคนี้เกิดจากสัตว์ชนิดใดเป็นพาหะนำโรคมา โรคไข้เลือดออกนะคะ มียุงเป็นพาหะนำโรค มีเชื้อไวรัสชื่อว่าเดงกีนะคะ เป็นตัวที่สามารถ แพร่กระจายในร่างกายของคนได้ และทำให้ตัวคนหรือตัวมนุษย์เนี่ย มีอาการเป็นโรคไข้เลือดออกนั่นเองค่ะ โรคนี้หากไม่รักษาให้ทันท่วงทีก็จะทำให้เสียชีวิตได้เช่นเดียวกันนะคะ การปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเป็นโรคไข้เลือดออกคือ หากนักเรียนมีไข้สูงควรรีบไปพบแพทย์ทันที และปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ที่สำคัญเลยพักผ่อนให้เพียงพอนะคะอ่าขอให้นักเรียนสุขภาพดีนะคะ แล้วก็หาก นักเรียนจะป้องกันโรคไข้เลือดออกก็คือ นักเรียนจะต้องกำจัดสถานที่ที่ยุงไปวางไข่นะคะ เพราะฉะนั้นที่ใดมีแหล่งน้ำหรือมีน้ำขังนักเรียนก็จะต้องคว่ำภาชนะนั้นนะคะ เพื่อไม่ให้ยุงวางไข่ เพราะถ้ายุงวางไข่ได้แปลว่ายุงมันสามารถแพร่กระจายลูกหลานของมันให้มากัดเราเพื่อเสี่ยงต่อการเป็นโรคไข้เลือดออกได้นั่นเองค่ะ ต่อมาโรคติดต่อโรคที่สี่ก็คือโรคตาแดง โรคตาแดงถือเป็นโรคติดต่อเช่นเดียวกันนะคะ อาการของโรคตาแดงก็คือระคายเคือง ปวดตา แสบตา แล้วก็มีขี้ตามาก ลืมตาไม่ขึ้น จะเห็นได้ว่าหากว่า เพื่อนบ้านของนักเรียนเป็นโรคตาแดง แล้วนักเรียนไปเล่นกับเพื่อนๆเนี่ย นักเรียนก็จะสามารถติดโรคตาแดงมาได้เหมือนกันนะคะ มีอาการอักเสบปวดตา และมีลักษณะตาเป็นสีแดง การปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเป็นโรคตาแดงคือต้องไปพบแพทย์แล้วก็ล้างมือให้สะอาดไม่ขยี้ตานะคะ แล้วก็ไม่ใช้ของร่วมกันกับคนอื่น เพราะอะไร เพราะว่าการใช้ของร่วมกันกับคนอื่นเนี่ย เช่นแว่นตาหรือผ้าเช็ดหน้าใช่ไหมคะ เศษของเชื้อโรคอาจจะติดมากับแว่นตาหรือผ้าเช็ดหน้าได้ หากเราไปใช้ร่วมกับคนที่เป็นโรคตาแดงอยู่แล้ว เราก็จะอาจติดเชื้อโรคที่ติดอยู่ในภาชนะนั้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาโรคติดต่อโรคที่ห้าคือโรคอีสุกอีใส อาการของโรคอีสุกอีใสคือมีไข้ต่ำเบื่ออาหาร มีผื่นแดงขึ้นตามลำตัว อ่อนเพลีย แล้วก็ปวดเมื่อยตามร่างกายค่ะ การปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเป็นโรคอีสุกอีใสนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำมากๆ แล้วก็ดูแลรักษาผิวให้สะอาดนะคะ เพราะว่าโรคอีสุกอีใสก็คือมันจะแสดงอาการที่ผิวหนังของเราก็คือขึ้นปุ่มแดงๆนะคะ หรือเป็นปุ่มน้ำ สำหรับบางคนก็มีเช่นเดียวกันค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าโรคทุกโรคที่เป็นโรคติดต่อหรือเป็นอาการเจ็บป่วยเนี่ยเขาบอกว่าให้นักเรียนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะอะไรคะ ให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความแข็งแรง จะได้ต่อต้านหรือว่าต่อสู้กับเชื้อโรคที่มันเข้าไปในร่างกายเราได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นหากนักเรียนเป็นโรคใดโรคหนึ่งแล้ว ที่สำคัญเลยคือกินอาหารให้มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็รับประทานยาตามแพทย์สั่งนะคะ หากมีอาการไม่ดีขึ้น ควรไปหาหมอที่โรงพยาบาลทันที เพราะสำหรับบางโรคแล้ว หากไม่รีบรักษาอาจจะทำให้เกิดอาการรุนแรงขึ้น จนนักเรียนเสียชีวิตได้นั่นเองค่ะ คำถาม นักเรียนจะมีวิธีการป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยจากโรคติดต่ออย่างไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ การป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยจากโรคติดต่อคือ หนึ่งเลย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์เพื่อเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง ร่างกายของเราจะได้มีเซลล์ที่แข็งแรงไปต่อสู้กับเชื้อโรคนั่นเองค่ะ สำหรับเด็กบางคนเป็นเด็กที่แข็งแรง ถึงแม้ว่าเชื้อโรคจะเข้าไปในร่างกายแล้ว แต่ด้วยร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เซลล์แข็งแรง เม็ดเลือดแข็งแรง ก็จะสามารถต่อสู้กับเชื้อโรคได้ ทำให้นักเรียนคนนั้นเนี่ยไม่เป็นโรคได้นั่นเองค่ะ ส่วนนักเรียนคนไหนที่อ่อนแอไม่รับประทานอาหารนะคะ ร่างกายหรือเซลล์อวัยวะเนี่ยไม่แข็งแรง เมื่อเชื้อโรคเข้าไปก็จะไม่มีแรงไปต่อสู้กับเชื้อโรค ก็จะทำให้เด็กคนนั้นเนี่ยป่วยออดๆแอดๆได้เช่นเดียวกันค่ะ อ่าแล้วก็การป้องกันตนเองจากโรคติดต่อคือพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ นอนหลับเยอะๆเลย ไม่นอนดึกนะคะ ต่อมาไม่ใช้ของใช้ร่วมกับคนอื่น เพราะเมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่าบางทีของใช้กับคนอื่นนะคะ หากเราไปใช้ร่วมกันกับคนที่เป็นโรคอยู่แล้วเนี่ย เชื้อโรคอาจจะติดมากับของใช้นั้นนั่นเองค่ะ เสื้อผ้าแก้วน้ำผ้าขนหนูผ้าเช็ดหน้าแว่นตา ห้ามใช้ร่วมกับคนอื่นเด็ดขาดนะคะ อาจจะมีเชื้อโรคติดมาได้ ต่อมาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วว่า เมื่อร่างกายแข็งแรงก็จะสามารถต่อสู้กับโรคต่างๆได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องหมั่นออกกำลังกายนะคะ ไม่เล่นไม่นอนอยู่ที่บ้านเท่านั้นนะคะ หลังจากเรียนออนไลน์เสร็จแล้ว สามารถไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ ข้างๆบ้านได้เลยค่ะ ต่อมาหมั่นล้างมือทำความสะอาดอยู่เสมอ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามือเราในแต่ละวันไปหยิบจับสิ่งของต่างๆมากมาย หารู้ไหมว่าอาจจะมีเชื้อโรคปนเปื้อนอยู่ในวัตถุสิ่งของที่เราไปจับมา แล้วหากเราไม่ล้างมือบ่อยๆ จะทำให้อะไรคะ เชื้อโรคเนี่ยที่อยู่บนบนโต๊ะบน สถานที่ต่างๆติดมากับมือ แล้วหากเราเอามือเข้าปากหรือมือขยี้ตา เชื้อโรคก็จะติดต่อผ่านมือเราได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นที่สำคัญเลยการป้องกันโรคก็คือล้างมือบ่อยๆนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูมีวิธีการล้างมือมานะคะ เจ็ดขั้นตอนมาให้นักเรียนดูว่าการล้างมือที่ถูกต้องเนี่ยจะต้องล้างยังไงถึงจะเป็นการล้างที่ทำให้มือของเรานั้นสะอาดนะคะ ขั้นตอนแรกเลยอ่ามาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเอาฝ่ามือถูกันนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ถูกันแบบนี้อ่าไหนลองทำตามคุณครูซิเอาฝ่ามือถูกันอ่าแบบนี้ด้วยนะคะ ต่อมาขั้นตอนที่สองเอาอะไรคะ ฝ่ามือถูหลังมือแบบนี้อ่ะเอาฝ่ามือนี้ถูหลังมือนี้นะคะอ่ะถูแบบนี้เลย แล้วก็ที่สำคัญต้องถูนานๆ แล้วก็สลับกันเลยนะคะ ให้นิ้วเนี่ยซอกไปยัง ให้นิ้วมือซ้ายซอกไปยังนิ้วมือขวา นิ้วมือขวาซอกไปยังนิ้วมือซ้ายนะคะ แบบนี้เลย ต่อมาขั้นตอนที่สามเอาอะไรคะ ถูซอกนิ้วแบบนี้เลยค่ะอ่ะ ให้มือประสานกันแบบนี้ แล้วก็ถูซอกนิ้วนะคะ ถูเป็นเวลานานๆเลยอ่ะสามารถสลับแบบนี้ได้เลยค่ะ ที่สำคัญถ้าเกิดว่ามีสบู่หรือเจลล้างมือนะคะ ก็สามารถใช้ควบคู่กันไปได้เลยค่ะ ต่อมาอะไรคะ เอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ หลังนิ้วมือคือส่วนบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ถูฝ่ามือแบบนี้อ่ะ ที่สำคัญเลยจะต้องอะไรคะ ทำทั้งสองข้างนะคะ เพื่อความสะอาดนี่เห็นไหม หลัง หลังนิ้วมืออันนี้นะคะ แล้วก็ถูกับฝ่ามือนี้ เห็นไหมคะ อ่า ต่อมา ขั้นที่ห้าก็คือถูรอบนิ้วหัวแม่มือ อันนี้นิ้วหัวแม่มือใช่ไหมคะ ก็ถูแบบนี้เลย อ่า สลับกันทั้งสองข้าง หรือนักเรียนจะทำให้ครบทั้งทุกนิ้วเลย ก็จะเป็นการดีเลยนะคะ อ่า เห็นไหม ทำแบบนี้ สลับกันแบบนี้นะคะอ่าเห็นไหมคะ โอเค ต่อมา ขั้นที่หกก็คือเอาปลายนิ้วมือถูฝ่ามือนี่คือปลายนิ้วมือใช่ไหมคะปลายนิ้วมือถูกับฝ่ามือนี้นะก็ถูแบบนี้เลยค่ะ ถูให้ทั่วเลยเพราะว่าปลายนิ้วมือของเรามีมีเล็บอยู่เห็นไหมคะเล็บก็จะสามารถขัด ขัดฝ่ามือได้เลยเป็นการทำความสะอาดแล้วก็ถูให้ทั่วแล้วก็อย่าลืมสลับข้างแบบนี้แบบนี้นะคะอ่าเราก็ทำแบบนี้เลย เก่งมากค่ะสำหรับนักเรียนที่ทำตามคุณครูนะคะนักเรียนจะได้รู้วิธีการล้างมือที่ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยจากเชื้อโรคต่อมานะคะที่สำคัญข้อมือก็ยังเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันอันนี้ข้อมือนะคะแล้วก็เอามือนี้มือนี้นะคะถูข้อมือเก่งมากค่ะนักเรียนทำตามคุณครูนะคะ นักเรียนจะได้รู้วิธีการที่ถูกต้องโอเคคุณครูขอชื่นชมนักเรียนที่ทำตามนะคะแล้วก็เชื่อเลยว่านักเรียนที่ทำตามคุณครูเนี่ยคือนักเรียนที่อะไรคะรู้จักขั้นตอนการล้างมือที่ถูกต้องและเด็กคนนั้นก็จะไม่ติดเชื้อโรคง่ายๆค่ะ กิจกรรมประจำวันนี้นะคะเรามาดูว่าวันนี้คุณครูให้นักเรียนทำอะไรคำชี้แจงให้นักเรียนฝึกการล้างมือเจ็ดขั้นตอนฝึกการล้างมือก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะมีการบ้านเป็นคลิปวิดีโอแนบท้ายไปให้ว่าให้นักเรียนเนี่ยสาธิตการล้างมือโดยการอัดวิดีโอมานะคะแล้วเดี๋ยวแต่ว่าคุณครูจะส่งตัวอย่างไปให้ก่อนนะอันนี้การบ้านวันนี้ก็แค่นักเรียนฝึกล้างมือเจ็ดขั้นตอนก่อนนะคะตามที่คุณครูสอนเลยแล้วก็เดี๋ยวมีตัวอย่างคลิปวิดีโอจากคุณครูให้นักเรียนปฏิบัติตามนะคะ มาสรุปกันค่ะวันนี้ ความปลอดภัยในชีวิตประจำวันของเราที่เราควรระวังก็คือมีสองเรื่องใหญ่ๆด้วยกันนะคะก็คือโรคติดต่อความปลอดภัยจากโรคติดต่อและความปลอดภัยจากอุบัติเหตุค่ะ การป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากโรคติดต่อก็คือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นนะคะออกกำลังกายและล้างมือให้สะอาดนั่นเองค่ะคุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้นักเรียนได้เรียนเรื่องความปลอดภัยในชีวิตประจำวันแล้วนักเรียนจะมีสติในการใช้ชีวิตและห่างไกลจากโรคติดต่อกับอุบัติเหตุนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณสื่อการสอนจาก ดี แอล ที วี แล้วก็ขอชื่นชมนักเรียนนะคะที่ตั้งใจเรียนและปฏิบัติกิจกรรมตามคลิปวิดีโอที่คุณครูสอนและขอให้นักเรียนทุกคนปลอดภัยจากโรคติดต่อทุกโรคแล้วก็ปลอดภัยจากอุบัติเหตุทุกชนิดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ